สวัสดีค่ะ มาเจอกับจูจี้นะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็น EP 1เลยนะคะ ที่จูจี้จะมาพูดเกี่ยวกับการเตรียมตัวไปเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เราจะไปเที่ยวยังไงให้ใช้งบให้คุ้มค่าที่สุด ซึ่งในคลิปนี้นะคะจูจี้ก็อาจจะขอเจาะไปเรื่องถึงการขนส่ง การเดินทางภายในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เราจะขึ้นรถไฟ ขึ้นรถบัส ขึ้นเรือ หรือว่าการขึ้นภูเขาเนี่ยเราต้องทำยังไง Swiss Travel Pass Swiss Half Fare Card คืออะไร คุ้มค่าไหม เราควรซื้อดีหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้จูจี้จะมาพูดกันค่ะ เดี๋ยวจูจี้จะแยกเป็นหัวข้อย่อยๆไว้นะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจหัวข้อไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถเลื่อนดูตามหัวข้อที่อยากดูได้เลยค่ะก่อนอื่นเนี่ยจูจี้ต้องบอกเลยนะคะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่เหมาะกับการท่องเที่ยวมากๆด้วยระบบการขนส่งที่ค่อนข้างครอบคลุมทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือรถไฟรถบัสหรือว่ากระเช้าขึ้นภูเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพแล้วก็ตรงต่อเวลา ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีรถขับหรือว่าเราจะขับรถไม่เป็นเนี่ยเราก็สามารถเที่ยวไปแบบทั่วประเทศเขาได้เลย แต่ทีเนี้ยนักท่องเที่ยวแบบเรานะคะ การซื้อบัตรแบบ point to point อ่ะมันค่อนข้างที่จะราคาสูง ดังนั้นจูจี้จึงแนะนำว่าถ้าสมมติว่าใครจะไปเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ควรที่จะซื้อ pass ที่เป็น pass เหมาดีกว่า เดี๋ยวจูจี้จะพามาดู2 pass หลักนะคะ ที่เหมาะกับนักท่องเที่ยวแบบเราค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือตัว Swiss Travel Pass ส่วนอย่างที่2เนี่ยก็คือ Swiss Half Fare Card ค่ะงั้นเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าใครเหมาะที่จะซื้อ Swiss Travel Pass และใครเหมาะที่จะซื้อ Swiss Half Fare Card ค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยจูจี้ขอพูดถึงเรื่องส่วนลดในการขึ้นภูเขาก่อนนะคะ เพราะว่าทั้ง Swiss Travel Pass แล้วก็ Swiss Half Fare Card เนี่ยมันมีส่วนลดสำหรับการขึ้นภูเขาทั้งคู่ ข้อดีของ Swiss Travel Pass เนี่ยเราสามารถขึ้นภูเขาได้ทั้งหมด 3 ลูกฟรีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Rigi Strauss แล้วก็ Stanserhorn แต่ว่าในส่วนของ Swiss Half Fare Card นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ฟรีใน 3 ลูกนี้ ก็ได้รับส่วนลดในการขึ้นภูเขาลูกอื่นๆนะคะ ตรงตารางนี้นะคะจูจี้ก็จะทำมาให้ดูส่วนลดของภูเขาลูกต่างๆนะคะ ไม่ว่าราคาเต็มเท่าไหร่ แล้วราคาลดแล้วจะเหลือเท่าไหร่ อย่างยุงฟาวนะคะภูเขาฮอตฮิตของคนไทย ไม่ว่าจะเป็น Swiss Travel Pass หรือ Swiss Half Fare Card เนี่ยก็ได้รับส่วนลด 25%เหมือนกัน ส่วนภูเขาลูกอื่นๆนะคะ อย่าง Schilthorn Matterhorn Glacier หรือว่าอื่นๆเนี่ยก็จะได้ลด 50%เลย ถ้าสมมติว่าใครกลัวดูราคาส่วนลดขึ้นภูเขาไม่ทันเนี่ย save ตารางนี้ไว้ได้เลยนะคะนอกเหนือจากคนที่ขึ้นภูเขาแล้วนะคะ เจ้าตัวบัตร Swiss Travel Pass เนี่ยเรายังสามารถนำไปเป็นบัตรผ่านเข้าพิพิธภัณฑ์ทั่วสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้ฟรีเลยกว่า 500 แห่ง ซึ่งมันก็ค่อนข้างคุ้มมากๆ และที่พิเศษเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่มีแผนขึ้นรถไฟ รถบัส เรือเนี่ย เจ้าตัว Swiss Travel Pass ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียว เพราะว่าสามารถขึ้นได้ฟรีกว่า 90 เมืองทั่วสวิตเซอร์แลนด์ ฉะนั้นมันก็เป็นข้อดีสำหรับนักท่องเที่ยวเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะตกรถไฟมาสาย หรือว่าเราต้องย้ายเมืองบ่อยๆ เนี่ย การที่เราได้ขึ้นแบบ unlimited แบบนี้เนี่ย มันก็จะช่วยประหยัดงบของเราได้เยอะเลยค่ะ และที่หลาย ๆ คนสงสัยเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัว Swiss Travel Pass เนี่ยมันรวมรถไฟสายโรแมนติกแล้วหรือยัง จริง ๆ ต้องบอกว่าใครที่มีแผนขึ้นรถไฟสายโรแมนติกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์นีนากาเซียก็อตทาร์หรือว่าโกลเด้นพาร์อะไรพวกนี้เนี่ย เจ้าตัวบัตร Swiss Travel Pass เนี่ยเขารวมอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราจะต้องจองที่นั่งล่วงหน้าด้วยนะคะ เราไม่สามารถขึ้นไปก่อนแบบโดด ๆ ได้เลย ซึ่งวิธีการจองนะคะ ก็จะต้องเข้าไปจองในเว็บไซต์ Official ของสายรถไฟนั้นๆ แต่เจ้าตัว Swiss Half Fare Card นะคะ จะไม่สามารถขึ้นรถสาธารณะได้ฟรี Unlimited แบบเจ้าตัว Swiss Travel Pass ฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่ขับรถเที่ยวมากกว่า แต่ข้อดีของมันก็คือราคาเริ่มต้นอยู่แค่ 100 120 ฟรังก์ถ้าเทียบกับเจ้าตัว Swiss Travel Pass แล้วเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 244 ฟรังก์สำหรับ 3 วันชั้น 2 ก็ค่อนข้างประหยัดกว่ากันได้เยอะเลย นี่เรามาดูเรื่องของระยะเวลาการใช้งานกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าตัว Swiss Travel Pass เนี่ยมันจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 วัน 4 วัน 6 วัน 8 วัน แล้วก็ 15 วัน ซึ่งในจำนวนวันทั้ง 5 นี้นะคะ ก็จะแบ่งย่อยออกเป็น 2 แบบนะคะ ก็คือแบบต่อเนื่องแล้วก็แบบ flex แบบต่อเนื่องเนี่ยเราจะนับระยะการใช้งานทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลย แม้ว่าวันไหนคุณจะไม่ได้ใช้นะคะ เราก็จะนับเข้าไปด้วย แบบต่อเนื่องเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราไม่จำเป็นต้อง activate ตั๋วทุกวันแบบ flex แต่ถ้าเป็นแบบ flex เนี่ยข้อดีของเขาก็คือค่อนข้างยืดหยุ่นนะคะ เพราะว่าจะสามารถใช้งานกี่วันก็ได้ภายใน 1 เดือน หมายความว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อสัก 3 วันในแบบ flex เนี่ยก็คือนับตามจำนวนวันที่เราใช้งาน 3 วันใน 1 เดือน แต่เราก็ต้องไป activate ตั๋วทุกวันนะคะ เดี๋ยวจูจี้จะใส่ลิงก์ไว้ให้ ส่วนเจ้า Swiss Half Fare Card ค่ะ ตัวนี้ไม่ยุ่งยากเลย เราสามารถใช้งานยาวๆได้ 1 เดือน มาต่อกันที่ประเภทตั๋วรถไฟกันบ้างนะคะ หลายๆ คนเนี่ยมักจะมีคำถามว่า เอ๊ะ เราจะซื้อแบบ First Class ดีไหม หรือว่าซื้อ Second Class ดีสองแบบนี้มันมีความต่างกันขนาดไหน มันหรูกว่ากันมากหรือเปล่า จริงๆ ในส่วนของ Decoration เนี่ยไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลยนะคะ เพราะว่ารถไฟทั้ง 2 แบบนี้มันจะมีฟังก์ชันพื้นฐานเหมือนกันนั่นก็คือสามารถปรับเอนเบาะได้ Wi-Fi ในรถไฟนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไว้ให้เราได้ใช้งานด้วย แต่ความแตกต่างของ 2 คลาสนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของจำนวนคนซะมากกว่า เพราะว่าด้วยความที่ตั๋วชั้น1เนี่ยมันมีราคาสูงกว่าชั้น 2 ทำให้ตั๋วชั้น1เนี่ยมีจำนวนคนที่มันค่อนข้างที่จะน้อยกว่าทำให้คนที่รู้สึกว่าอยากได้ความเงียบๆหน่อยเป็นส่วนตัวขึ้นมานิดนึงก็อาจจะเป็นการเลือกชั้น 1 แต่ถ้าสมมติว่าใครที่ชอบบรรยากาศแบบครึกครื้นอยากได้ feel เหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเจอคนหลาย ๆ ชาติก็อาจจะเลือกเป็นชั้น 2 แทนค่ะ ส่วนเจ้า Swiss Half Fare Card นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถขึ้นรถไฟได้ฟรี Unlimited แบบเจ้าตัว Swiss Travel Pass เนี่ย แต่ข้อดีของมันนะคะ ก็สามารถนำมาเป็นส่วนลดในการขึ้นรถไฟรถบัสอะไรพวกนี้ได้เหมือนกัน โดยที่มันจะไม่ได้จำกัดตั้งแต่แรกเลยนะคะ
Wow.
ว่าเราจะต้องซื้อชั้น 1 หรือว่าซื้อชั้น 2 บน Swiss Travel Pass ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครถือเจ้าตัวบัตร Swiss Half Fare Card อยู่และอยากขึ้นรถไฟ ก็สามารถเลือกเอาได้เลยว่าเที่ยวนี้เราจะใช้ชั้น 1 หรือว่าเที่ยวนี้เราจะใช้ชั้น 2 เดี๋ยวจูจี้พามาดูที่ประเภทผู้ใช้งานกันต่อนะคะจูจี้ขอพูดที่ตัว Swiss Half Fare Card ก่อนเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งยากเหมือนเจ้าตัว Swiss Travel Pass ตัวนี้จะมี 2 แบบด้วยกันก็คือแบบผู้ใหญ่กับแบบเด็ก สมมติว่าอายุ 16 ปีขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องซื้อตั๋วในราคา 120 ฟรังก์ แต่ถ้าสมมติว่าอายุน้อยกว่า 16 ปีเนี่ยเราสามารถขอรับ Swiss Family Card ได้ฟรีค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Swiss Family Card นะคะสามารถขอรับได้ฟรีเลย ไม่ว่าจะเป็น Swiss Half Fare Card หรือว่า Swiss Travel Pass ส่วน Swiss Travel Pass เนี่ยเขาจะแยกเพิ่มมาอีก 2 แบบ ก็คือแบบผู้ใหญ่ที่เป็นอายุ 25 ปีขึ้นไป กับแบบ youth หรือว่าแบบวัยรุ่นเนี่ยที่อายุต่ำกว่า 25 ปี เมื่อพูดถึงเจ้าตัว Swiss Family Card แล้วเนี่ยจูจี้ก็เลยจะขอเข้าเรื่องประเด็นของวิธีการสั่งซื้อ แล้วก็วิธีการขอรับ Swiss Family Card ฟรีกันดีกว่าค่ะ ส่วนวิธีการสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวจูจี้พามาดูพร้อมๆกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้ามาที่ swissasap.com นะเพราะว่าอันนี้เป็นเว็บไซต์ที่จูจี้ซื้อมาเลยว่าเราเข้าเว็บไซต์มาแล้วนะคะ แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษเราอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นภาษาไทยเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกด translate นะ เพราะว่าหน้าเว็บเขามีภาษาไทยเลย เริ่มแรกนะคะ เราก็กดขีด 3 ขีดที่มันอยู่ตรงมุมขวามือนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นคำว่า Swiss Travel Pass ที่มันอยู่ใต้ปุ่ม Home สังเกตด้านขวามือนะคะ จะมีปุ่มลูกศรชี้ลงมาให้เรากดไปตรงนั้นค่ะ ลงมาเสร็จแล้วมันจะมีคำว่าภาษาไทยให้เรากดเข้าไปเลย หน้าเว็บนะคะของ Swiss ASAP เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เราแล้ว เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างข้อดีมันดีมากเลยนะ ตรงที่ว่ามันมีข้อมูลละเอียดบอกหมดเลยว่า Swiss Travel Pass คืออะไร คุ้มไหม มีแบบ Swiss Travel Pass Swiss Travel Pass Flex แล้วก็มีแบบ Half Fare Card แต่ละแบบเนี่ยต่างกันยังไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจูจี้ขอเลือกเป็น Swiss Travel Pass นะคะเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาสั่งซื้อก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวจูจี้พาเพื่อนๆมาทำไปพร้อมกันค่ะมาดูกันที่ตัว Start Date นะคะ ตัวนี้กดเข้าไปปุ๊บ จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีวันที่ให้เราเลือกนะคะ ให้เราเลือกวันที่เราเริ่มต้นใช้งานวันแรกนะ สมมุติว่าจูจี้เลือกวันที่ 1 พฤษภาค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาดูคลาสนะคะ มีคลาส1กับคลาส2ลองกดเข้าไปตรง validity เนี่ยก็คือเป็นวันที่เราจะใช้งานทั้งหมด มีทั้ง 3 วัน 4 วัน 6 วัน 8 วัน แล้วก็ 15 วัน จูจี้จะลองเลือกเป็นที่ 8 วันนะคะ เรามาต่อกันที่ who is traveling นะคะ ก็คือจำนวนคนที่เราจะเดินทางด้วย อย่างที่จูจี้บอกไปนะคะว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า 16 ปีเนี่ยสามารถรับ Swiss Family Card ได้ฟรี ถ้าสมมติว่าเรากดเพิ่มประเภท child ก่อนเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีราคาขึ้นมา ดังนั้นนะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือการกดเพิ่มไปที่ Youth 1ใบ หรือเราจะกดเพิ่มไปที่ Adult 1ใบก็ได้ จะเห็นได้ว่าตัว Youth หรือว่า Adult ที่เรากดขึ้นมาเนี่ยทำให้ตัว child นะคะ ราคาบัตรลงเป็นศูนย์อัตโนมัติ โดยตรงนี้นะคะจะมีให้เราติ๊ก confirm ว่า at least one parent holding a Swiss Travel Pass is traveling with the child แปลว่าเด็กที่เรากดให้เนี่ยจะต้องเดินทางพร้อมผู้ปกครองเท่านั้นนะคะ ใน1 Booking เนี่ยเราสามารถขอ Swiss Family Card ให้เด็กที่อายุน้อยกว่า 16 ปีได้สูงสุดถึง 5 ใบด้วยกัน ไม่ว่าเราจะเพิ่มจำนวน Adult กี่คนนะคะ จะเห็นได้ว่ามันก็ไม่สามารถ add จำนวนบัตรประเภท child เนี่ยเพิ่มขึ้นได้อีกแล้ว เดี๋ยวเราจะเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ จะเห็นได้ว่ามันมีปุ่มให้เราคลิก confirm เพื่อให้เรา confirm ว่าเราเนี่ยไม่ใช่ชาวสวิตเซอร์แลนด์นะ เพราะว่าบัตร Swiss Travel Pass ตัวนี้เนี่ยเขาจะขายให้เฉพาะนักท่องเที่ยวที่อาศัยอยู่นอกประเทศสวิสเท่านั้น เดี๋ยวเราไปกด add to basket เพื่อเพิ่มลงตะกร้าสินค้ากัน พอเข้ามาที่หน้า your basket นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีให้เรา confirm ข้อมูลอีกทีนึง โดยตรงนี้นะคะก็จะมีวันที่เราเริ่มใช้งานจำนวนวันที่เราใช้งาน ประเภท card แล้วก็จำนวนผู้ใหญ่กี่คน วัยรุ่นกี่คนจำนวนเด็กที่ได้รับ Swiss Family Card ฟรีเนี่ยมีจำนวนกี่คน ถ้าเราจะกดลบนะคะ เราก็สามารถกด remove ได้เลย หรือว่าถ้าเราจะกดเปลี่ยนตั๋วเนี่ยเราก็กดที่ change ticket ของจูจี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกดเพื่อชำระเงินค่ะ เราก็เลยจะกดที่ proceed to check out ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามี print at home นะคะ print at home เนี่ยก็คือการที่เราจะได้รับตั๋วทางอีเมลได้ฟรี โดยที่เราจะไม่ต้องเสียค่าจัดส่ง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดที่ confirm delivery type ได้เลย เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีให้กรอกข้อมูลนะคะ เป็นคำนำหน้า ชื่อจริง นามสกุล แล้วก็ประเทศ รวมถึงอีเมลที่เราจะรับ QR code ด้วย ตัวข้อมูลพวกนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องอ้างอิงตามพาสปอร์ตเท่านั้นนะ เพราะว่าเวลาที่เรานำไปใช้งานเนี่ย เราจะต้องใช้ควบคู่กับพาสปอร์ตค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็กด continue ได้เลย จากนั้นเนี่ยมันจะขึ้น confirm email อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กด continue ต่อไปได้เลยค่ะ มาต่อที่หน้า payment นะคะ หน้านี้เนี่ยมันจะขึ้นว่า your booking information ซึ่งมันจะเป็นการให้เรา recheck ข้อมูลของทุกคนอีกทีว่าถูกต้องไหม ถ้าสมมติว่าเราเช็คแล้วมันถูกต้องแล้วเนี่ย เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างได้เลย ตรงนี้เนี่ยที่จูจี้อยากให้ดูเลยก็คือตัว flex cancellation option นะคะ ตรงนี้เพิ่มอีก 15 ฟรังก์เพื่อให้เราได้รับความยืดหยุ่น สามารถทำให้เรายกเลิกตั๋วได้ฟรีล่วงหน้า 1 วัน พอเรากดทุกอย่างครบเรียบร้อยเนี่ยเราก็มาที่การจ่ายเงินได้เลยทาดา หลังจากที่เรากดสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ภายใน 5-10 นาทีเนี่ยเราก็จะได้รับอีเมล 2 ฉบับหน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งตัวอีเมลฉบับแรกนะคะ ก็จะเป็นตัว booking number ค่ะ เป็นการ confirm ว่าเราเนี่ยได้สั่งซื้อ Swiss Travel Pass เรียบร้อยแล้ว ส่วนอีเมลตัวที่ 2 ตัวนี้แหละค่ะที่จะเป็น e-ticket ที่จะให้เรานำไปใช้งานกัน จะมีลิงก์ให้เรากดคลิกเข้าไปนะ พอเรากดคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นไฟล์ PDF แบบนี้เลย ตัวไฟล์ PDF ของ e-ticket นี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดเซฟไว้ได้เลย หรือว่าถ้าใครกลัวแบตโทรศัพท์หมดเนี่ยจะปริ้นเป็นกระดาษเก็บไว้ก็ได้เช่นกัน แต่ว่าตรง QR code อะทุกคนห้ามพับนะคะ ไม่งั้นอะเจ้าหน้าที่เขาจะสแกนไม่ได้พูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าราคาของ Swiss Travel Pass ในปี 2024 เนี่ยเขาอัปเดตกันไปยังไงบ้าง จากตารางอันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าราคาของผู้ใหญ่ของ Swiss Travel Pass ปกติเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 244 ฟรังก์ที่ชั้น 2 ส่วนชั้น 1 นะคะ ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 389 ฟรังก์ทีนี้เราลองมาสังเกตนะคะ ตัววันที่ 8 ถึง 15 เนี่ยราคามันเพิ่มมาแค่ 40 ฟรังก์เองถ้าเทียบกับวันที่ 6 มาถึงวันที่ 8 เนี่ยราคามันก็เพิ่มมา 40 ฟรังก์เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยจูจี้มองว่าถ้าสมมติว่าใครจะเที่ยวสักประมาณ 10 วัน 11 วัน 12 วัน หรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไม่จำเป็นต้องโฟกัสที่จำนวนวันเลย เราสามารถซื้อแบบ 15 วันได้เลย เพราะว่าราคาเนี่ยมันเพิ่มกว่ากันมานิดหน่อยเอง แล้วก็มาดูในส่วนของ Flex นะคะ ราคาของ Flex เนี่ยจะสูงกว่าราคาของแบบปกติ ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆออกนอกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปสักวัน 2 วันอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการซื้อแบบ Flex อะมันคุ้มกว่า ก็อาจจะซื้อแบบนั้นก็ได้ แต่จริงๆอะถ้าสมมติว่ามันแค่วัน 2 วันอะอาจจะลองมาดูว่าการซื้อแบบปกติ แต่เพิ่มจำนวนวันอะมันคุ้มค่ากว่าหรือเปล่า เพื่อนๆอาจจะต้องมาลองคำนวณจากตารางนี้อีกทีนะคะ ถ้าสมมติเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังเตรียมตัวไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็สามารถย้อนดูคลิปของจูจี้ได้เลยนะ เพราะว่าจูจี้เนี่ยทยอยลงไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากได้ลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อหรือว่าลิงก์สิทธิประโยชน์ของ Swiss Travel Pass เนี่ยเดี๋ยวจูจี้แปะไว้ให้ข้างล่างนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากให้จูจี้ทำ topic อะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ บ๊ายบาย